รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecooked แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยนะครับ ครัวที่บ้านเรานี่เองครับ และนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked ทำอาหารด้วยกันเถอะครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
เราจะมาทำเมนูไก่อบแบบง่ายๆกันนะครับ เมนูนี้กลมกล่อมด้วยรสชาติของครีม ไวน์ขาว แอนโชวี ชีสพาร์เมซาน แค่ฟังชื่อส่วนประกอบก็อร่อยแล้วใช่ไหมครับ ไก่อบซอสครีมแอนโชวีครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะอุ่นหม้อให้ร้อนดีนะครับ เราจะปรุงรสไก่ของเรานะครับ จะใช้เป็นไก่ทั้งตัวก็ได้ หรือวันนี้พลใช้น่องสะโพกก็ใช้อยู่ที่ 4 ชิ้นนะครับ เกลือพริกไทยครับใช้เกลือคุณภาพครับวันนี้นะฮะจะเห็นว่าเกลือของพลเนี่ยเป็นแมคคอมิกรูปแบบใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าก้านคอเนี่ยจับกระชับมากเลยและด้านบนเนี่ยก็หมุนปรับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้พลก็ปรับให้อยู่ตรงเม็ดเล็กสุดนะครับพริกไทยพลจะปรับให้เกล็ดใหญ่เล็กน้อยครับ พลิกด้านนะครับ เมนูนี้นะครับเราจะทำให้สุกบนเตาแก๊สนะครับเล็กน้อยและเดี๋ยวจะไปสุกต่อในเตาอบ ระหว่างนี้เราก็ตั้งเตาอบไว้เลยนะครับที่ 200 องศาเซลเซียสครับแมคคอมิกนะครับเป็นผู้นำของเครื่องเทศนะครับโดยเฉพาะเกลือพริกไทยเนี่ยเราไปร้านอาหารดีๆนะครับก็จะเห็นเลยครับว่าต้องมีคู่นี้ตั้งอยู่บนโต๊ะทุกที่เลยนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับหม้อของเราร้อนแล้วนะครับน้ำมันมะกอกนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยครับร้อนๆได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ผิวด้านนอกของเขาสวยนะครับ ไก่ของเราด้านนอกนะครับสีสวยแล้วนะครับเรานำออกมาพักครับผม ซอสตัวนี้เขามีความเป็นครีมนะครับมีความเป็นชีสดังนั้นเนี่ย มันจะค่อนข้างมันนิดหนึ่งเราจะตัดรสด้วยพริกไทยดำนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เยอะนิดหนึ่งครับเราใช้2ช้อนชานะครับเพื่อนๆคว่ำหัวอย่างนี้ได้เลยครับแล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับบดไว้ครับ เอาละครับเตรียมไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาเปิดไฟนะครับอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับใส่เนยครับใส่เนยลงไปนะครับละลายกับน้ำมันเลยครับตามด้วยหอมใหญ่ครับหอมใหญ่เราก็หั่นให้เป็นเต๋าๆนะครับเราผัดหอมนะครับประมาณสัก2นาทีนะครับค่อยใส่กระเทียมครับ ใส่กระเทียมแล้วนะครับตามด้วยแอนโชวีครับนี่นะครับแอนโชวีเนี่ยเดี๋ยวลงไปผัดนิดนึงโดนความร้อนเขาก็จะแตกนะครับแล้วก็พริกไทยของเรานะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเมื่อกี้ที่เราบดไว้เวลาที่เราปรุงรสชาติซอสเนี่ยครับเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแอนโชวีมีรสเค็มนะครับดังนั้นต้องชิมไปด้วยปรุงไปด้วยนะครับผัดต่ออีกประมาณ3นาทีนะครับให้หอมสุกใสครับ เอาละครับหอมของเราเนี่ยครับสุกแล้วก็นุ่มดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ไวน์ขาวลงไปครับ หลังจากที่ใส่ไวน์ลงไปนะครับเราเคี่ยวต่อให้ไวน์เนี่ยลดลงประมาณเศษ1/4ตัวแอลกอฮอล์ก็จะระเหยไปด้วยนะครับหลังจากนั้นครับใส่สต๊อกไก่ครับแล้วก็วิปครีมวิปครีมเนี่ยเวลาที่เราซื้อนะครับให้เราลองดูนะครับถ้าเผื่อเลือกได้เลือกวิปครีมที่ใช้ทำอาหารนะครับเขาจะสามารถทนความร้อนได้ดีกว่าวิปครีมที่เราใช้ทำขนมนะครับเราเร่งไฟให้เดือดครับผม คนส่วนประกอบให้เข้ากันนะครับ ซอสของเรานะครับเดือดแล้วจัดวางชิ้นไก่กลับลงไปครับ เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับปิดไฟครับผมหลังจากนั้นนะครับเรานำเข้าเตาอบ200องศาเซลเซียส40นาทีครับ ไก่สูตรนี้ไม่แห้งแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอบในซอสครีมเลยนะครับตอนนี้เขากำลังร้อนอยู่เราจะพักให้เขาเย็นลงนะครับคลายความร้อนประมาณสัก10นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยนำไก่เนี่ยออกจากตัวซอสส่วนตัวซอสเราจะไปเคี่ยวต่อแล้วใส่พาร์เมซานเพิ่มครับเอาละครับหลังจากที่เราพัก10นาทีนะครับค่อยๆตักออกมานะครับไก่จะนุ่มมาก ในช่วงที่เราพักนะครับไขมันก็จะลอยขึ้นมาบนผิวหน้านะครับเราค่อยๆช้อนออกนะครับเพื่อทำให้ซอสเราไม่มันเกินไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งครับชิมซอสนะครับ อร่อยมากทีเดียวนะฮะผมขอปรับรสนิดหนึ่งนะครับ เกลือเล็กน้อยครับพอซอสของเราเดือดนะครับชีสพาร์เมซานครับ ง่ายๆเท่านี้เลยครับ ไก่สูตรนี้นะครับเนื้อนุ่มมากทีเดียวตัวซอสก็เข้มข้นมันด้วยชีสนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายของแอนโชวีอยู่ด้วยครับลองทำกันดูครับ
ช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวกลับมาทำเมนูของหวานบำรุงสุขภาพอย่างสาลี่ตุ๋นยาจีนกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิกพาสต้าแอคเนซี่เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอยอร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพฮักปันข้าวไทยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
ของหวานสไตล์จีนๆอย่างสาลี่ตุ๋นนะครับมักจะมีให้เห็นตามภัตตาคารใหญ่ๆเท่านั้นครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำแล้วก็จัดเสิร์ฟในรูปแบบใหม่ๆนะครับให้มันดูน่ารับประทานดูพิเศษมากยิ่งขึ้นครับแต่วิธีการทำนะครับง่ายเหลือเกินเหมาะสำหรับจะเป็นของหวานปิดท้ายมื้ออาหารสำหรับทุกคนครับก็ตัวสาลี่นะครับผมทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นตรงบริเวณขั้วด้านบนนะครับให้เป็นลักษณะเหมือนเป็นฝาปิดนะครับนี่นะครับทั้ง2ลูกเลยนะครับอันนี้เราแยกเอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับผมจะใช้ปลายมีดนะครับกรีดนะครับให้เป็นร่องก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ช้อนนะครับขุดเอาตัวเนื้อบริเวณตรงกลางลูกนะครับออกมา จากนั้นนะครับเราจะมาใส่น้ำตาลกรวดนะครับใช้เป็นน้ำตาลกรวดของไร่ทิพย์นะครับปกติแล้วเนี่ยครับก็น้ำตาลกรวดจะอยู่คู่กับอาหารแบบสไตล์เอเชียนะครับมักจะเห็นเขาใช้ในพวกเมนูประเภทแบบตุ๋นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับหรือว่าจะเป็นพวกต้มเลือดหมูนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะใช้ ลูกละประมาณ 2-3 ก้อนเท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้เยอะครับน้ำตาลกรวดจะเป็นลักษณะเป็นก้อนอย่างนี้ครับเมื่อมาโดนความร้อนนะครับมันจะค่อยๆละลายช้าๆนะครับทำให้เราได้รสชาติแบบหวานนุ่มนวลละมุนนะครับไม่หวานแหลมผมจะใส่ลงไปลูกละประมาณ2ก้อนนะครับไม่ต้องให้มันหวานมากนะครับประมาณนี้จากนั้นนะครับเราก็จะมีเห็ดหูหนูขาวนะครับอันนี้ผมแช่น้ำเอาไว้แล้วนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยก็จะมีพุทราจีนนะครับใส่ลงไปครับ1ลูกก็ได้เกากี้นะครับนี่ก็สักประมาณ1ช้อนชาต่อ1ลูกนะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการเทน้ำสะอาดลงไปนะครับให้เกือบเต็มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเบสิกนะครับใครที่มีเครื่องยาจีนอื่นๆนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับถ้าเราชอบรสชาติแล้วก็กลิ่นนะครับว่าจะเป็นพวกถั่งเช่านะครับห่วยซัวพวกนี้ครับเราก็ใส่ลงไปได้ตามชอบเลย จากนั้นนะครับเราก็จะทำการปิดฝานะครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกใช้การนึ่งนะครับก็สามารถเอาอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยห่อสาลี่ของเราไว้นะครับแล้วก็นำเข้าเตาอบได้อุณหภูมิ 180 องศาครับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผมก็จะนำสาลี่ของเรานะครับใส่ไว้ในภาชนะครับเป็นชามใบเล็กๆแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ค่อยนำไปใส่ในซึ้งนะครับเดี๋ยวเวลาตอนที่เราหยิบออกมาจะได้หยิบง่ายๆครับ เราจะนึ่งเป็นระยะเวลา 25 นาทีครับ ตอนนี้ครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ การที่เราจัดเสิร์ฟในรูปแบบนี้ครับจะทำให้กลิ่นหอมๆแล้วก็รสชาตินะครับเข้มข้นขึ้น เพราะว่าปริมาณน้ำที่ใส่ลงไปนะครับมันไม่เยอะ ฉะนั้นนะครับอย่าใส่น้ำตาลเยอะจนเกินไปตั้งแต่แรกครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย วิลลอยแอนด์บอก กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิปเทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหารน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเอาใจคนที่ชอบทานสุกี้ยากินะครับแต่วันนี้พลหารูปแบบใหม่มาให้ลองรับประทานกันนะครับโดยเราจะทำลูกเงาะนะครับซึ่งก็คือหมูเด้งนั่นเองนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของวุ้นเส้นพลเพิ่มสาหร่ายเข้าไปด้วยนะครับเสิร์ฟกับผักที่หลากหลายนะครับทานในรูปแบบสุกี้กันครับเราเริ่มจากการทำหมูเด้งกันก่อนนะครับพลก็ใช้เนื้อหมูบดติดมันนะครับใส่ลงไปในเครื่องบดสับก่อนนะครับแล้วเราก็ปรุงรสเลยครับมีซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลทรายเกลือพริกไทย แป้งมันนะครับผงฟู ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปั่นเล็กน้อยนะครับ ปิดฝานะครับแล้วเราก็เดินเครื่องแบบกดหยุดกดหยุดนะครับ เอาละครับหลังจากที่เขาพอเข้ากันนะครับเราจะใส่มันหมูแข็งครับมันหมูแข็งเนี่ยนะครับเขาก็คือไขมันเป็นก้อนๆนี่เองนะครับเราไม่ต้องการให้เขาละลายเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ2ก้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินเครื่องต่อครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะได้หมูเด้งเนื้อเนียนๆแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะทำให้เขาเป็นลูกเงาะนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายส่วนประกอบออกจากเครื่องก่อนนะครับวุ้นเส้นนะครับ ใส่ลงไปครับก้านผักชีนะครับ สาหร่ายนะครับแล้วเราก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เราใช้น้ำสต๊อกนะครับใส่ลงในหม้อนะครับปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับซีอิ๊วขาวครับลูกชิ้นของเรานะครับเดี๋ยวเราจะตักให้เป็นก้อนเท่าๆกันใช้มือชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมนะครับเรายังไม่ต้องเปิดเตานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดไฟครับ ช้อนฟองออกนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่แครอทนะครับ เต้าหู้ไข่นะครับ ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ผักปวยเล้งนะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝานะครับลดไฟปิดฝาประมาณ2นาทีนะครับผักของเราก็นุ่มดีแล้วครับและแน่นอนนะครับอร่อยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับด้วยน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยนะครับตัวนี้รสกลมกล่อมมากทีเดียวไม่มีผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์นะครับกลูเตนฟรีแล้วก็โซเดียมต่ำนะครับตัวนี้ครับต้องบอกเลยเครื่องแน่นครบรสนะครับเดี๋ยวพอเราต้มเสร็จนะครับพลจะใส่ลงไปในตัวน้ำซุปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็เพื่อตอกย้ำรสชาติของสุกี้เราจะเสิร์ฟคู่กันด้วยครับ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มเล็กน้อยนะครับ ในหม้อนะครับกำลังปุดๆเลยเปิดฝาได้แล้วครับ เราปรุงรสด้วยน้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับโรยด้วยผักชี งาคั่ว พร้อมรับประทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นความอร่อยในรสชาติสุกี้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับทำไม่ยากเลยลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ มุตติมะเขือเทศอันดับหนึ่งจากอิตาลี
หนังสืออิตาดากิมัส
ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้
ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน
ขอเอาใจเด็กเส้นนะครับเราจะมาทำเมนูเส้นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่นิยมเสิร์ฟในร้าน ราเมนนะครับเป็นรูปแบบราเมนที่ออกแห้งน้ำคลุกคลิกนะครับมีชื่อว่ามาเซโซบะครับ มาเซโซบะนะครับบางคนก็จะเรียกว่ามาเซเมนนะครับคือคำว่ามาเซ่เนี่ยครับสื่อความหมายถึงคำว่า mix นะครับผสมหรือว่าคนนั่นเองนะครับลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นบะหมี่เหมือนราเมนเส้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีท็อปปิ้งมามากมายทีเดียวครับเวลารับประทานเนี่ยก็จะคนให้เครื่องทุกอย่างเนี่ยคลุกเคล้ากันไปหมดเลยนะครับเครื่องของเขาก็จะมีกุ้ยช่ายนะครับซึ่งเราจะต้องซอยบางๆมีต้นหอมญี่ปุ่นหรือต้นหอมไทยก็ได้นะครับซอยบางๆเช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะมีปลาแห้งป่นนะครับหรือคาซึโอบุชินะครับซึ่งเรามักโรยบนหน้ายากิโซบะหรือพวกโอโคโนมิยากินะครับแต่สูตรนี้เนี่ยเขาจะเอามาป่นให้เป็นผงนะครับเราใส่ลงไปในครกญี่ปุ่นหรือถ้าเกิดไม่มีใช้ครกไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเขาฟูๆพอเราป่นออกมาเนี่ยครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ2ช้อนชานะครับเพื่อนๆลองจินตนาการนะครับปลาป่นคาสึโอบุชิเนี่ยเขาเป็นแหล่งที่มารสชาติอูมามิที่เอาไว้ใช้โรยหน้ายากิโซบะโอโกโนมิยากินะครับหรือว่าทำน้ำสต๊อกดาชิดังนั้นเนี่ยรสของเขาจึงค่อนข้างจะนัวมากทีเดียวเราไม่ต้องใส่เยอะก็อร่อยแล้วครับนอกจากนั้นเราก็มีสาหร่ายนะครับสาหร่ายเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับผมเวลาที่เพื่อนๆซื้อสาหร่ายมานะครับแล้วก็เก็บไว้นานเนี่ยมันอาจจะไม่กรอบวิธีการที่มาทำให้เขากรอบอีกครั้งหนึ่งง่ายมากครับเราก็ไปจี่นะครับไปหน้าบนกระทะร้อนๆก็ไล่ความชื้นเขาก็จะกลับมากรอบอีกครั้งครับ และนอกจากนั้นนะครับเราก็จะขูดกระเทียมนะครับสัดส่วนที่พลทำนะครับเป็นสัดส่วนสำหรับ2ที่ด้วยกันนะครับเอาละครับ นี่นะครับแยกกระเทียมไว้แล้วเราก็จะมีแป้งเทมปุระกรอบนะครับซึ่งอันเนี้ยเขามีขายสำเร็จรูปเลยตามซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นทั่วไปถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้หรือแทนด้วยเกล็ดขนมปังก็ได้นะครับอีกหนึ่งท็อปปิ้งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน้าหมูปรุงรสนะครับวิธีการทำนะครับเราก็จะใช้กระเทียมอีกหนึ่งกลีบนะครับขูดครับผม นอกจากกระเทียมแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของขิงด้วยขิงนะครับเราจะขูดไปประมาณ1ช้อนชาครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนประกอบอื่นๆนะครับเราก็จะมี โทบันจังนะครับโทบันจังเป็นซอสพริกสไตล์จีนที่นิยมใช้ในพวกเมนูราเมงต่างๆนะครับรวมถึงมาโบโทฟูเต้าหู้ซอสเสฉวนนะครับถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นโคชูจังของเกาหลีก็ได้นอกจากนั้นก็จะมีน้ำมันงาซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายนะครับน้ำสะอาดเล็กน้อยแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือโชยุครับปกติแล้วตัวหน้าหมูนะครับเขาจะมีส่วนของน้ำสต๊อกด้วยแต่วันนี้เราไม่ต้องใช้เราใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับเพราะว่าพลจะปรุงรสด้วยดาชิโชยุนะครับนั่นก็หมายความว่าในโชยุคิโคแมนตัวนี้มีส่วนประกอบของดาชิอยู่ด้วยครับดาชิก็คือน้ำสต๊อกสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองครับเราไปปรุงกันเลยครับหม้อใบเล็กนะครับตั้งไฟครับผม ใส่น้ำมันงาลงไปในหม้อนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราใส่เนื้อหมูลงไปครับ ผัดให้เนื้อหมูของเราสุกดีครับ พอหมูของเราสุกนะครับขิงกับกระเทียมที่เราขูดไว้นะครับใส่ลงไปครับพร้อมด้วยสาเกนะครับเราใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครับสาเกก็ช่วยในเรื่องของการปรุงรสนะครับแล้วก็ดับกลิ่นคาวผัดเล็กน้อยนะครับไม่ต้องแห้งมากนะครับหลังจากนั้นนะครับ โทบันจังครับดาชิโชยุนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ สีสวยมากทีเดียวนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับน้ำตาลทรายน้ำสะอาดคนตัวซอสของเราให้เข้ากันดีนะครับ ซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดไฟได้เลยครับไม่ต้องตั้งไฟนานนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้น้ำแห้งเนื่องจากว่าตัวนี้เราต้องการให้ซอสขลุกขลิกนะครับเวลาที่ราดหน้าบะหมี่แล้วคลุกบะหมี่จะได้ไม่แห้งเกินไปนะครับหน้าหมูของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต้มเส้นกันครับเราตั้งน้ำให้เดือดดีนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับผมเอาเส้นบะหมี่ราเมงนะครับต้มนานเท่าไหร่นะครับบอกเลยว่าควรจะชิมครับเพราะว่าเส้นแต่ละตัวก็ใช้เวลาต้มไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เตาความร้อนของเราก็ไม่เท่ากันอีกนะครับดังนั้นเราจะต้องชิมครับง่ายที่สุดครับหลังจากที่เส้นสุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวพลก็จะเอาเส้นมาคลุกกับตัวซอสนะครับเราใช้ดาชิโชยุครับอีก2ช้อนชาครับนอกจากนั้นนะครับพลก็จะมีน้ำมันงาครับเราผสมกันไว้แบบนี้นะครับ เอาละครับพอหลังจากเส้นของเราสุกดีนะครับ นำขึ้นจากน้ำนะครับ ล้างน้ำเย็นนิดหนึ่งนะครับ พอล้างน้ำเย็นเสร็จนะครับเราเอาลงไปสะดุ้งในน้ำร้อนนิดเดียวเท่านั้นนะครับแค่นี้ครับพอให้ร้อนดีแล้วก็ขึ้นได้เลยครับ เส้นร้อนๆนะครับคลุกกับน้ำมันงาแล้วก็ดาชิโชยุนะครับ เรียบร้อยแล้วครับถ้าเราไม่มั่นใจในไข่ของเรานะครับเราสามารถใช้เป็นไข่ลวกไข่ต้มก็ได้นะครับวิธีการกินนะครับเราคลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนครับรับรองครับว่าส่วนประกอบที่แตกต่างกันนะครับสามารถทำให้บะหมี่สูตรนี้นะครับเป็นบะหมี่ที่อยู่ในใจของหลายๆคนครับและนี่ก็คือมาเซโซบะนะครับจากเมืองนาโกย่าลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ